สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิววิดีโอของ Facebook กันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปใน,นเว็บไซต์นะคะพิมพ์คำว่า k m MM k t h หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะในตัวลิงก์ของ k m MM k t h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปั๊มไลฟ์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะเว็บไซต์ k m MM k t h จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนเ์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok t w i t t e r t ร l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการก,กันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนได้นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลท่าผ่านยืนยันทัาผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนเ่นได้นะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เออมื่อซูน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผูตม้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการ<ม>อื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG t i k t o k t w i t t e r t e l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการ ไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บุตการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะเลือกเป็น facebook นะคะกดกันไปได้เลยค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มยอดวิววิดีโอนะคะ บริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดวิวเรียวยอดวิวธรรมดานะคะก็ขอเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะเป็น5 2 4 9ตรงนี้นะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะในคำอธิบายตรงนี้นะคะเพื่อเพื่อนสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะและการวางลิงก์ด้วยก็จะอยู่กันตรงนี้ด้วยนะคะลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกกันได้เลยนะคะจากโพสตที่ต้องการจะใช้บริการนะคะเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะ ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะงันยอนไม่ได้ขึ้นให้นะคะขั้นตําอยู่ที่หนึ่งรอใส่กันไป100ค่ะกดส่งกันไปได้เลยนะคะแลระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอเองนะคะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเอเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้าีนกันทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนาด่านตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองถ้าเพื่อนท่านใดานะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าย้ออะไรไม่ขึ้นสามารถดำเนินการด่านตรงนี้ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด2ีสบสี่ชั่วโมงเลยนะคะสถานะตัวนี้เราดําเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะพี่กันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยนะคะมีถึงห้าช่องทางกันเลยนะคะด้วสแกน q ียวอโค้ดตรงนี้นะคะก็ขันทำอยู่ที่หนึ่งบาทเลยนะคะ กดจำนวนเงินและกดสั่งไปกันได้เลยนะคะตัวนี้ยอดเงินจะขึ้นทันทีเลยค่ะในตัวโอนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะนำสลิปมาแนบเงินเข้าทันทีด้วยเช่นกันนะคะชิพเพย์ตรงนี้นะคะก็มีอยู่หลากหลายบริการด้านในนะคะก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกัน,นได้เลยนะคะมีตัวทูมันนี่อยู่ในบริการของตัวชิพเพย์ด้วยนะคะอังววเปาวอลเล็ตรงนี้นะคะสามารถสร้างซองอัปเปาแล้วนำลิงก์มาวาง กันได้เลยนะคะตัวนี้นำลิงก์มาวางแล้วยอดเงินเข้าทันทีเลยค่ะตัวคริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่อยู่ต่างประเทศก็จะใช้คริปโตตัวนี้โอนเงินก็สะดวกที่สุดเลยนะคะไปดูประวัติการสั่งซื้อไปดูโทษทีนะคะไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยนะคะทุกๆแพลตฟอร์มเลยจะอยู่นานี้กันทั้งหมดเลยนะคะหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยไม่ไว่าจะเป็นของ facebook นะคะ YouTube t i k t o k นะคะตัวเลมส n เอก็มีนะคะช h o ปปี้ไลมีหลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะสามารถเล,เลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงลุมดวงตาตรง,ตรตรงนี้ได้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะแนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บ,ซบไซต์ตัวนี้ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะกดคัดลอกลิงก์จากตรงนี้ได้เลยค่ะ่าคอมมิชชั่นหาเปนกันเลยนะคะ มาดูตัวช่้เหลือกันนะคะตัวชี้เหลือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะเติมเงินไม่เข้าอยอ่อะไรไม่ขึ้นสามารถมาขอความชี้เหลือกันได้ตรงนี้ได้เลยนะคะมีหัวข้อเลือกให้เลือกกันด้วยนะคะนําเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะมีหกมีการพบปะปัญหาได้ก็สามารถกดเลือกกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยคะ่ะมาดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะใช้งานได้ทั้งของพ c ซและ and ด o อ d เลยนะคะ iOS ดาวโหลดได้ทั้งของ App Store และ Google Play เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดวิววิดีโอก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะเพื่อเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวน,นี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์จากลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะอย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ k m p t เหตุกันดูนะคะ